ส่วนต้นนี้เป็น X3 X3 นะครับ X3 X3 ดอกบานวันแรกนะครับ ดอกบานวันแรก นับกลีบอีกครั้งหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 กลีบนะครับ X3 X3 มี 9 กลีบนะครับ ดอกบานวันแรกนะครับ ก็มี ชมพูแต้มที่ปลาย เล็กน้อยนะครับ นี่คือดอกบานวันแรกของ X3 นะครับ แล้วก็ดอกบานวันที่ 4 นะครับ ดอกนี้นะครับ แดดร้อนมากจะสังเกตเกสรเขาไหม้เลยนะครับ สำหรับ X3 นะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็เป็น L3 นะครับ ต้นนี้ L3 L3 นี่นะครับ ลุงยาบังคับให้เขาลงหัวอยู่นะครับสำหรับ L3 นะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาจะพามาชมหัวบัวยักษ์ออสเตรเลียคือลูกไม้ ไส้เกสรแฟนซีนะครับท่านผู้ชม ก็เป็น ที่ลุงยาบังคับให้ลงหัวนะครับ เราก็มาอัปเดตกันนะครับว่าเขาถึงเขาลงหัวสมบูรณ์ยังก็ใกล้ จะสมบูรณ์แล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับ ครับก็ นี่นะครับ ใกล้จะสมบูรณ์นะครับ การลงหัว เป็นเกสรลูกไม้ไส้เกสรแฟนซีนะครับ ถ้าหัวไม่เน่า หรือว่าแยกต้นอ่อนได้ก็น่าจะประมาณ3 เดือนนะครับ น่าจะมา3 เดือนลุงยาก็จะแบ่งให้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ผิดพลาดหัวบัวไม่เน่าอีกประมาณ3 เดือน ถ้ามีต้น 1-2 ต้นลุงยาก็จะแบ่งให้นะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,800นะครับ เป็นหัวบัวของไส้ลูกไม้ไส้เกสรแฟนซีนะครับ ก็เรามาลุ้นกันนะครับ อีกประมาณ3 เดือนว่า ลุงยาจะได้ต้นอ่อนจากหัวบัวลูกไม้แฟนซีต้นนี้ไหมนะครับ ก็คือ เสี่ยงลุงยาเสี่ยงเลยนะครับ บังคับให้คนลงหัวเพื่อจะขยายพันธุ์ ถ้าไม่บังคับเขาก็จะมีอยู่ต้นเดียวเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวก็แช่ไว้นี้ต่อนะครับ อีกประมาณ2 สัปดาห์เราจึงจะนำไป ขั้นตอนที่2ต่อไปนะครับ อันนี้เราก็เอาไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อยู่ด้านโน้นนะครับ อีกต้นหนึ่งก็เป็น รหัส C รหัส C นะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม รหัส C อันนี้นะครับ รหัส C นี่นะครับ รหัส C เดี๋ยวนะครับ รหัส C ต้นนี้เป็น บัวสีชมพูนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีกลีบ9ชั้นมี ตอนนี้ลุงยาทำหัวเขาเน่าหมดเลยนะครับ ก็เหลือต้นนี้ต้นเดียวที่ บังคับให้เขาลงหัวนะครับท่านผู้ชม อีกประมาณ3 เดือนเหมือนกันนะครับลุงยาจึงจะมีแบ่งนะครับนี่นะครับ รหัส C นะครับ ก็หัวเริ่มปูดหัวเริ่มปูดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เขาจะหัวนี้จะขยายขึ้นเรื่อยๆจนเท่าลูกมะนาวนะครับ ก็ ใบก็ยังอยู่นะครับท่านผู้ชม ลุงยาก็จะแช่น้ำไว้ต่อนะครับ เพื่อให้การลงหัวที่สมบูรณ์นะครับ ถ้าลงหัวไม่สมบูรณ์ หัวก็จะเน่าแล้วก็ไม่มีต้นอ่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ นะครับ ก็เท่ากับว่ามี2ต้นที่ลุงยากำลังลุ้นขยายเพื่อให้ได้ต้นอ่อนนะครับ ก็คือ ลูกไม้ไส้เกสรแฟนซี แล้วก็ ลูกไม้สีชมพูกลีบ9ชั้นทรงกลมป้อมๆเหมือนมังคุดสวยมากนะครับท่านผู้ชมสวยมาก ลุงยาพยายามบังคับให้เขาลงหัวหลายรอบ ก็ปรากฏว่าเน่า สูญพันธุ์ไปหัวเดิมเขาก็เน่าไปนะครับ เพราะว่า เป็นยังไงเดีย เป็นความพิเศษของหัวบัว ต้นที่สวยที่สุดนะครับ เราจะขยายพันธุ์ยากนะครับ จึงต้องลุ้นกันนะครับสำหรับ รหัส C เขาชื่อรหัส C นะครับ ไปดูคลิปเก่าๆจะเห็นดอกเขานะครับ ลุงยาโพสไว้ เดี๋ยวไปดูบัว ที่ กำลังจะโตมีหลายต้นนะครับท่านผู้ชม ก็ นี่นะครับ อันนี้เป็น Q2 Q2 นี่ต้นใหญ่ แต่ลุงยาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ช่วงนี้ นะครับ เพราะว่า อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตก เลยต้องปล่อยไปก่อนนะครับ เพราะกลัวความร้อน ช่วงนี้แดดร้อนมากนะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้เป็น ดอกมะลินะครับ เป็นลูกไม้นะครับเวลา ตัวดอกเล็กๆเขางอกออกมาจะเหมือนมะลิเลยนะครับ เห็นไหมครับนะครับ เพิ่งจะฟื้นนะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับ ดอกบานมาที่สอง นะครับ ตอนนี้ลุงยากำลังทำฟอร์มดูฟอร์มเขาอยู่นะครับ ดอกบานมาแรกกลีบจะสีขาวแล้วก็ปลายจะแต้มชมพูที่ปลายลุงยากำลังดูฟอร์มอยู่นะครับเปลี่ยนดินใหม่ แล้วก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับ บัว ยังมีอีกหลายต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับ บัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับทักเข้ามานะครับที่ 0988495318 นะครับ ส่วนอันนี้เป็นลูกไม้ ใหม่ที่กำลังลุ้นนะครับ ก็คือ เป็นฝักสุดท้ายที่ลุงยาเพาะ เพื่อจะลุ้นสีเขานะครับ ว่าสีเขาจะเป็นยังไงเนี่ยครับ เป็น เมล็ดเมื่อต้นปีนะครับ ก็คือฝักสุดท้ายนั่นเองนะครับ จาก ต้นแม่ไส้เกสรแฟนซีนะครับ นี่นะครับต้นเล็กนี้นะก็ใช่นะครับ นี่ต้นเล็กๆนี้ก็ใช่นะครับสังเกตใบเขาหลายๆนะครับลุงยาก็แยกมาจาก กระถางตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ นี่นะครับ เป็นเมล็ดที่ ลุงยาเพาะเอาไว้เมื่อต้นปีนะครับ ก็ มาดู อันนี้รหัส X3 ต้นนี้ X3 นะครับ แล้วก็ ต้นนี้ L3 นะครับ ก็ อีก3 เดือนเรามาลุ้นกันนะครับว่า <laughs> จะได้ ต้นอ่อนของลูกไม้ไส้เกสรแฟนซี และก็ ลูกไม้รหัส C กลีบ9ชั้นดอกสีชมพูทรงกลมๆสวยๆลุงยาจะขยายพันธุ์ได้ไหมนะครับ <laughs> เอามาติดตามชมกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ไปแล้วนะครับ